สวัสดีค่ะมาอยู่กับน้องโฟกัสค่ะ
วันนั้นค่ะ
โอเคพวกเรา Yinyangเมืองช้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปไหนไปไหน
ไปเที่ยวที่
เกาะ
ตราด
ช้าง
อ้าวก็จังหวัดตราด
เราไม่ต้องบอกสถานที่หลัก
ต้องบอกจังหวัด
ไม่เราจะไปเกาะช้างนะคะทุกคน เกาะช้างอยู่ตรงจังหวัดตราดนะคะ มีคนเปิดคอนเสิร์ตอยู่ด้วยนะคะ
นึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอก
โอเคไป เดี๋ยวตอนนี้เราต้องพักกันก่อนที่นี่นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะคะ แล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อเนาะจะได้แบบทุกคนจะได้แบบพักอิ่มไม่ง่วงไม่นอนง่วงนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ เป็นเช้าวันใหม่เราก็แต่งตัวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาของไปไว้บนรถนะคะ โอเค แดดแรงอยู่นะ ตอนนี้น่าจะประมาณ เกือบ8 โมงแล้วแหละเอ้ยเกิน8 โมงแล้ว7 โมงเหรอ7 โมงครึ่ง โอเค7 โมงครึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราดแล้วนะคะทุกคน
แต่ว่าในตัวตราดมันไม่มีที่ถ่ายรูปก่อนลงเรือหรอ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็แน่อย่าเพิ่งแซงสิ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาที่คาเฟ่นะคะชื่อว่า มาโกะนะคะมาโกะตอนนี้เราอยู่ที่ตราดนะ มีบ้านประตูไง โอเคเดี๋ยวเราจะ
หนูมีแว่น
เดี๋ยวเราจะไป
แต่ว่าเป็นสีส้ม
เดี๋ยวเราจะลงไปที่คาเฟ่กันค่ะ sorry ขอโทษ โอเคแดดก็จะแรงนิดนึง โอเคหลังจากที่ตั้งแต่เช้านะคะยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วก็จะมากินน้ำกันก่อน
เรากินไม่เป็น
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ท่าเรือเฟอร์รี่เนาะใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือแล้วนะคะ
ย้ายรีสอร์ท
ตอนนี้พวกเราก็ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่บนเรือแล้ว
ต้องไปนั่งในเรือใช่ไหม
ข้างบนไง
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ นี่ลองเอารถลงนี่ มาทุกคนตอนนี้เราก็ขับบนอยู่บนถนนเกาะช้างนะคะถนนเกาะช้าง
ถ้าเธอจะขึ้นจังหวะมาครบ
เวลาเราหัวด้วยใช่ไหมหัวจะพูดว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยพูดคนเดียวแล้วมันจะคนอื่นเขาจะชน
เออเหมือนกัน ทุกคนตอนนี้เราได้ร้านอาหารแล้วนะ หลังจากที่ตามหามานานอุ้ยแดดจ้ามาก เขามีข้างบนด้วยนะทุกคนน่ารักมาก มาแล้วทุกคนข้าวผัดกับกุ้ง
มาเรามาหยิบกันค่ะ
โชว์ไม่มีซอสเหรอ
โอ้ my god ว้าวตัวใหญ่เวอร์ โอ้โหโอ้โห
ต้องเผาก่อนนะ
จะมากินข้าวผัด เป็นชิ้นๆเลย
เดี๋ยวโชว์เลยว้าว
เอาไปค่ะ ก็หยิบแบ่งปันมาสอง
กินข้าวเลย
ต้องถ่ายรูปกินเลย
กินไหม เป็นไงรีวิวรสชาติอาหาร
มันอร่อยมาก
เนื้อปูใหญ่ๆ
ให้ทุกคนดูดิ
เหลือแค่
ไม่มีอะไร
แล้วก็ใส่เนื้อปู
ไหนกินอ่ะ
เนื้อปูเก็บ
ทำหน้าเหมือน มีกล้าง
อร่อย
เกลี้ยงเลยเป็นไงอร่อยไหม
มาก เมนูที่ชอบที่สุดนะคะก็คือ ไข่อะไรหมึก
ไข่หมึกไข่
อะไรนะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงคลองพร้าวแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปก่อนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงคลองพร้าวรีสอร์ทแล้วนะ โอเค ตา โอ้ยเก๋เวอร์
นอนนี่
มีวิวทะเลด้วยนะทุกคน
มีคนมานอน
นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ว้าวโอ้โห นี่ เลิศเวอร์ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ทางนี้เนาะทางนี้ วิ่งไปนู่นเนาะ เอ๊ะ
ไม่วิ่งลงน้ำ
ไม่ก็วิ่งฟิวลงน้ำนิดนึง
หนึ่งสอง
น้ำเย็นมากทุกคน เป็นไง ตื่นเต้นไหมทะเลครั้งแรกไหม
สบายมาก
โอ๊ะ
ขอโทษ
เป็นไงชอบไหม อย่าไปไกลมากนะ
อยากนอนเลยเนี่ย
โอ้ยมีหอยด้วย ทุกคนเราก็ซื้อกำไลนะคะแล้วก็สร้อยคอแล้วก็สร้อยข้อเท้าด้วยเดี๋ยวมองเห็นไหม น่ารักมาก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เอ๊ะไม่ใช่สิเราไปเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วก็มาเล่นสระน้ำ
ใช่อยู่ดีๆสิ
เดี๋ยวนะคะ
เออยืดดีๆเออนี่
นี่
ดีๆ สวัสดีครับทุกคน
เห็นใจคนเตี้ยหน่อยเถอะ ไปสวัสดีใต้น้ำ
ทำไมครับ
สวัสดีใต้น้ำ
นี่ สวัสดีครับทุกคนนี่เราอยู่ในสระน้ำ
สระน้ำของคลองพร้าว
ที่คลองพร้าวนะครับ
ใช่
ว้าว
มาไปดูใต้น้ำกันสวัสดีใต้น้ำเดี๋ยว หดกล้องก่อน
อยาก
หนึ่งสองสาม พี่บ้างขอถือมั่งเฮ้ย ไปนั่ง
เดี๋ยวมัน
ตรงพื้นเลยอะไปเล่นสไลเดอร์กันทุกคนไปนั่งตรงพื้นก่อน ไป นั่งตรงพื้นไปเล่นสไลเดอร์นั่งตรงพื้นก่อนโอเคหนึ่งสองเดี๋ยวเราไกลๆนะ ไปไกลๆก่อน หนึ่งสองสาม พอที่ไหนมันจะกระโดดลงมาตีลังกาเหมือนเดิมเดี๋ยวเราก็
พวกเราก็เปียกน้ำมากตอนนี้
พอที่ไหนละ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวมัน ต้องขอแว่น
ต้องสลับกล้องใช่ไหม
เดี๋ยวแว่นที่ตาไม่ต้องสับ
เฮ้ยสับสิ
หันกล้องมาให้หนู
โอเค
ไปไกลๆเดี๋ยววันโดนนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคนคือว่าตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่2แล้วนะคะตอนนี้8:30 วันที่2ของการมาเที่ยวที่เกาะช้างนะคะ
ไม่เมื่อกี้ ใช่ ไม่เมื่อกี้ไอ้ตอนที่ขึ้นอะอย่างสูงอะ โยโย่เขาจะต่อเราไว้นี่เหรอ แต่เป็นเกาะที่แบบว่ามีความแบบอุดมสมบูรณ์ สูงมากอุ้ยเลิศ ทุกคนคะตอนนี้เริ่มจะทะเลาะกันแล้วนะเดี๋ยวอ่านให้ประจานเลยอ่านให้ทุกคนเห็น ว้ายลงแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะ <coughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือนะทุกคน นี่ ตอนที่เรามาเป็นไงทาง adventure ไหม
มากแบบว่าทางงูเลยอ่ะ
อุ้ย
สุดยอด
อุ้ยกลัว แล้วก็ข้างๆมันเป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้เราจะลองขึ้นไปข้างบนดูนะ นี่ใครอยากมาดำน้ำนะคะ ให้ไปหาพี่คนนี้เจอหน้าปุ๊บก็ทักเลยบอกว่าอยากดำน้ำนะคะ เขาจะพาเรามา
พี่โดเรมอนครับผม
อะไรนะคะ
พี่โดเรมอนครับ
พี่โดเรมอนนะคะโอ้ยหล่อมาก สุดยอด นี่ เป็นไงตื่นเต้นไหม
ติดครับ
จะลงแล้วเหรอ
เอาลืมถอดรองเท้า
ให้เขาลงก่อน
เไปแล้ว
ใช่เลย อ่ะบายบาย ต้องใส่ลงไปเลยเหรอ อ้าว เอ๊ะไหนไหน ไหนหันหน้ามาสิ เอ๊ะอ่ะลงค่ะ ให้น้องลงก่อนไหม
โอเคทุกคนตอนนี้เราลงมาแล้วนะแต่ว่า โคตรเดือดเค็มว่ะ นี่อันนี้พ่อ ใช่พ่อไหม เออ เจ็บมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้องโบนัสนะคะ3วันที่ผ่านมานะคะเราก็ไปทริปที่เกาะช้างกัน วันที่ ประทับใจมากคือวันที่2นะคะเพราะว่าได้ไปดำน้ำดูปะการังเนาะแล้วก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็กลัวหอยเม่นนะคะเพราะว่า จินตนาการแบบล้ำเลิศมันมีตาสองตาสีขาวปากสีส้มหนึ่งอันนะคะมันเป็นปากจู่ๆนิดนึง แล้ว ตรงเขาว่าตรงเกาะไหนนะ เม่นใหญ่มากหอยเม่นใหญ่
เกาะสี่
ฮะ
เกาะสี่
เกาะที่สี่เราไปสี่เกาะเกาะสุดท้ายหอยเม่นใหญ่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดและเยอะด้วยนะคะ ก็สนุกแต่กลัว สรุปว่าทั้ง3วันนะคะ ก็สนุกมากเลยให้เต็ม10เลยนะคะ เพราะว่าครบหมดทุกอย่างอาหารก็มีเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นทัวร์เนาะ ก็สนุกค่ะ ใครอยากลองไปเกาะช้างก็ไปได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมจอง <laughs> ไม่สิ ถ้าใครที่อยากว่าอยากแบบให้คุ้ม หรือว่าอยู่แบบ เป็นให้ซื้อทริปเอานะคะ เป็นทัวร์ให้ซื้อทัวร์ ก็จะคุ้มมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ เราก็จะสะดวกมากกว่าเดิมนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Yinyang_official ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ให้เพจหยินหยางเมืองช้างด้วยนะคะ